อ่าก็สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ เอ่อเพื่อนๆที่จะดูคลิปต่อไปนี้นะครับผมนะเป็นคลิปที่ผมดองไว้ตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็เพิ่งจะมีโอกาสตัด ตัดวันนี้นะครับตัด ตัดที่ทำเนี่ยแหละครับผมเพราะว่ามันเป็น เอ่อคลิปที่เอาไว้โปรโมทนะครับผม เอ่อกิจกรรมตัว ไลน์แมน ใหม่ๆเลยนะครับก็คือที่จะเป็น ไลน์แมน Food Hero สู้ทุกเมื่อเพื่อทุกคนนะครับนะก็คือตัวเนี้ยผมถ่ายไว้นานแล้ว แล้วผมคิดว่ามันหายไปไหนหาไม่เจอนะครับก็เลยอ๋อตัดใจว่ะเพราะว่าผมเอาแต่ละคลิปมาไม่ได้ตั้งโฟลเดอร์ชื่อตามที่จะทำนะครับก็คือ เป็น new folder หนึ่ง สอง สามอะไรเงี้ย คิดว่าเราเผลอลบไปแล้วหรือเปล่านะครับเลยหาไม่เจอแต่ตอนนี้ผมเจอแล้วนะ โอเคครับก็มาบอกแค่นี้แหละว่าคลิปต่อไปนี้ก็คือคลิปตั้งแต่ถ่ายใหม่ๆที่จะมีกิจกรรมนั่นแหละ ไลน์แมน Food Hero นั่นแหละครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ไลน์แมน Hero สู้ทุกเพื่อทุกคน <laughs> โอเคครับผมโทษทีครับครับผมครับ มา อ่ารอบแรกยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้นะครับผม ไอ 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 เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ใช่ป่ะ ไอ้ชำระเลย
อ่าชำระผ่านบัตรแล้วครับผม อ่าพี่ ขอถ่ายได้ไหม
ได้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 
อ่าแล้วแล้วก็ผมจะพูดคำคมอะไรเงี้ย
คำคม
อ่าดูดู reaction พี่อ่ะ
เอายังไงอะเอายังไง
ก็ผมจะถ่ายไงเพราะมันเป็นกิจกรรมของ ไลน์แมน อ๋อ
อ๋อเอาเอาไปส่งไวแล้วกันส่งแบบส่งไวรวดเร็ว
ครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคไปอ่า
ยังไงว่าไง
ไลน์แมน Food Hero สู้ทุกเมื่อเพื่อทุกคนทานอาหารให้อร่อยนะครับ
อย่างนี้อ่ะ
ครับผม
ให้ผมพูดหรือว่าไง
ผมพูดแล้วไงพี่
อ๋อก็
รู้สึกยังไง
ก็ทานให้อร่อยก็อร่อยสิครับ
ก็มาขอขอบมากครับ
เออ ขอบคุณครับ
ครับผม
ไปแต่
โอเคครับ
ค่ะ
นะครับผมก็อ่า ไลน์แมน
นานไหม
ฮะไม่ไม่เนี่ยจะพูดแล้วครับผมก็คือไลน์แมน
อ๋อ
Food Hero อ่าสู้ สู้ทุกเมื่อเพื่อทุกคน
สี่หกแปด สองสี่หกเจ็ด
อ่าทานอาหารให้อร่อยนะครับ ได้ <laughs> ได้ฟังไหมพี่เอาใหม่นะครับผมอ่าไลน์แมนฮีโร่อ่าไลน์แมน Food Hero สู้ทุกเมื่อเพื่อทุกคนทานอาหารให้อร่อยนะครับ รู้สึกยังไงครับพี่
สั่งมาสามวันแล้วอ่ะ
เหรอ
ใช่
ลึก
อร่อยร้านเนี้ย
อ๋อโอเคครับผมขอบคุณมากครับครับ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่จะพูดคำคมนะอ่าอย่างอย่างเช่นอ่า ไลน์แมน Food Hero สู้ทุกเมื่อเพื่อทุกคนทานอาหารให้อร่อยนะครับ เนี่ยนะครับอ่ารู้สึกยังไง รู้สึกไงครับ อ่าโอเคครับผม นะครับผมครับครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วพี่ <laughs> บังคับเด็กถ่ายบ้าบอ บ้าบอจริงๆ
สองสามสามที่มีพอดี
ทั้งหมดสองร้อยสามสิบครับผม
อ๋อคือสองร้อยสามสิบ
อ่า อ่าเดี๋ยวผมนี่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายแป๊บหนึ่งนะพี่มันมีโครงไอโครงการเสื้อ
อ๋อได้ได้ได้
limited ให้คนขับพูดนะครับ
อ๋อได้
อ่า ไลน์แมน Food Hero สู้ทุกเมื่อเพื่อทุกคนทานอาหารให้อร่อยนะครับกดห้าดาวให้ผมด้วยนะครับผมครับ